สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมและช่องอินดี้นานาสาระกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ จักรยานไฟฟ้ารุ่น ที ดี สี่ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันเลยครับเริ่มแรกก็คือมาแนะนำกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นจักรยานไฟฟ้ายี่ห้อ ที ดี รุ่น ที ดี สี่ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็รูปทรงก็ขนาดกระทัดรัดนะครับ สำหรับล้อจะเป็นล้อขนาด สิบสี่ นิ้ว เป็นแบบไม่มียางในนะครับ จะเหมือนยางรถยนต์เลย ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับ ขนาด สิบสี่ นิ้วแล้วก็รุ่นนี้จะมีตะกร้าใส่ของมาให้พร้อมฝาปิดนะครับ ในเวลาเปิดเนี่ยเราต้องระวังกระแทกกับไฟหน้านิดนึงนะครับ เราปิดไป สำหรับรุ่นนี้จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มีนจะมีไฟหน้าตัวรอบนอกแล้วก็ตัวกลางนะครับ ที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็รุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ เราไม่ต้องมาติดเองส่วนกระจกมองข้างอันนี้เป็นของแถมมาให้นะครับ ซึ่งผมต้องมาใส่เองตอนที่ได้รับรถแล้วนะครับ แล้วก็เรามาดูข้างขวานะครับ อันนี้จะเป็นเบรกหน้านะครับ เบรกหน้านะครับ เนี่ย พอเบรกปุ๊บมันก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคันเร่งสำหรับบิดตอนออกตัวนะครับ ส่วนข้างขวาอันนี้จะเป็นเบรกหลังนะครับ แล้วตรงข้างขวาเนี่ยตรงนี้คือปุ่มเปิด เปิดปิดไฟหน้านะครับ อันนี้คือเปิด นี่คือปิด แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ แล้วก็อันนี้มีแตรนะครับ แล้วก็ส่วนปุ่มที่แดงๆนี่คือระดับ ปุ่มนี้จะคล้ายๆกับเกียร์นะครับ ก็คือถ้าไปทางซ้ายก็คือความเร็วต่ำ อันนี้คือกลาง อันนี้ความเร็วสูงนะครับ รุ่นนี้จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกุญแจดูกันว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆก่อนนะครับ อันนี้คือช่องเก็บของที่มีมาให้ ก็เก็บของกระจุกกระจิกในนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้คือที่วางเท้า และใต้ที่วางเท้าตรงนี้คือที่เก็บแบตเตอรี่ขนาด ขนาด สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็คือมีแบตเตอรี่อยู่สี่ก้อนอยู่ในนี้นะครับ และอันนี้จะเป็นเบาะนั่งคนขับ แล้วก็มีเบาะคนซ้อนนะครับ มีที่พิงของคนซ้อน และรุ่นนี้จะมี ขาปั่นมาให้นะครับ เหมือนเราปั่นจักรยานเวลาเรา ไม่ได้ใช้บิดอย่างเดียวเราก็สามารถปั่นเหมือนจักรยานปกติได้นะครับ เนี่ยล้อมันก็จะหมุนเหมือนเวลาเราปั่นจักรยานนะครับ นะแล้วตรงที่นั่งเบาะหลังก็จะมีที่วางเท้ามาให้ นะอันนี้เป็นไฟหลังนะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วก็ มีขาตั้งข้างหลังนะครับ กับ ขาตั้งด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็รายละเอียดหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับจักรยานไฟฟ้า รุ่นนี้จะมีกุญแจมาให้สองชุดนะครับ อันนี้ผมแยกออกมาแล้วเป็นชุดหนึ่ง จะมีอย่างเงี้ยให้อีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบกุญแจสำหรับไขสตาร์ทรถนะครับ เราเสียบเข้าไปแล้วเราก็บิด บิดแก๊กหนึ่งนะครับ ทีนี้หน้าจอก็จะขึ้นแล้วนะครับ สำหรับรุ่น ที ดี สี่ นี่จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวเลขที่บอกความเร็วว่าเราวิ่งอยู่ความเร็วเท่าไหร่ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนข้างล่างที่เป็นขีดเนี่ย คือเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ แสดงระดับแบตเตอรี่ แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่ามีไฟอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ สลับกับ ความเอระยะทางที่วิ่งไปแล้วนะครับ อ่า ทีนี้พอเรามาลองเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยมันก็จะกระพริบนะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟหน้านะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าติด แล้วถ้าเราปิดไฟหน้า มันก็จะมีไฟรอบๆยังติดอยู่นะครับ อันนี้เป็นแตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็บิดกุญแจกลับเวลาไม่ได้ใช้งานนะครับ ส่วนกุญแจที่ให้อีกชุดอีกอันหนึ่งก็คือกุญแจรีโมท ปุ่มที่เป็นรูปกุญแจล็อกนี่คือเป็น เปิดการขโมยนะครับ อย่างเรากดไปทีหนึ่ง เวลาเราไปจอดซื้อของเราไม่ได้อยู่ที่รถเรากดไว้ทีหนึ่ง อ่าคุณระบบการขโมยทำงานแล้วนะครับ ทีนี้พอเรามาจับจับที่รถ อ่ารถมันก็จะร้อง เวลาเราจะปิดการขโมยเราก็กดที่ รูปกุญแจเปิดอันนี้นะครับ ก็เป็นการปิดระบบการขโมย ส่วนที่เป็นรูปสายฟ้านี่ก็คือ เอาไว้สตาร์ทรถนะครับ กดสองทีแล้วเครื่องมันจะติดเอง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้หน้าจอมันดับอยู่นะครับ พอเรากด หนึ่ง สอง อ่ะติดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็สามารถ บิดแล้วก็ขับออกไปได้เลยโดยไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับ แล้วทีนี้พอเราจะดับเครื่องเราก็กดที่ลูกศร ที่รูปกุญแจ เปิดกุญแจเนี่ยนะครับ อันที่สองเนี่ยทีหนึ่ง อ่ารถก็ดับไปแล้วนะครับ หลักๆการใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้มีกุญแจอีกดอกหนึ่งที่ให้มาก็คืออันนี้นะครับ ตรงสำหรับกุญแจดอกนี้นี่จะเอาไว้ล็อก ล้อรถ ด้านหลังนี่นะครับ เป็นระบบกันขโมยอีกอย่างหนึ่ง เรามาดูที่ท้ายรถเนี่ยมันจะมีที่เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเห็นเป็นรูกุญแจเนี่ยนะครับ ให้เราเอากุญแจเสียบเข้าไป แล้วก็ปิดมาทางซ้ายนะครับ อ่าแล้วก็เอากุญแจออก แล้วลองขยับล้อดูล้อมันจะขยับไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือระบบล็อกล้อหลังนะครับ ส่วนเวลาเราจะคลายล็อกเราก็เสียบเข้าไปแล้วเราก็บิด ย้อนกลับ อ่า ทีนี้ล้อหมุนได้ปกติแล้วนะครับ แล้วก็ รถไฟฟ้ารุ่นนี้จะมีโช้คทั้งหน้าและหลังนะครับ นี่เป็นโช้คหลัง นี่นะครับโช้คหลัง ส่วนอันนี้เป็นโช้คหน้านะครับ อ่ารายละเอียดต่างๆก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชม การขับขี่จริงกันนะครับ ทีนี้เรามาดูระบบ การชาร์จไฟกันบ้างนะครับ รถจักรยานไฟฟ้าคันนี้สามารถวิ่งได้ความเร็วสูงสุดประมาณ สามสิบ นิดๆนะครับ สามสิบ กิโลเมตรนิดๆต่อชั่วโมง แล้วก็ เวลาเรา เวลาแบตใกล้หมดเราก็สามารถชาร์จได้โดยใช้ที่ชาร์จตัวนี้เสียบเข้ากับไฟบ้านนะครับ โดยที่ชาร์จไฟก็คือมันอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้เบาะนั่งคนขับเนี่ย เราเปิดขึ้นมาได้เลยครับ เราจะเห็นเป็น ช่องชาร์จนี่นะครับ เราก็เอา ตัวชาร์จเนี่ย เสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปแล้วปุ๊บ เราก็เอาสายไฟด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลยครับ พอเสียบแล้ว มันก็จะมีไฟสีแดงติดขึ้นนะครับ สองดวง แล้วทีนี้ ตามคู่มือเนี่ย เขาต้องเสียบชาร์จไว้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ก็คือส่วนมากก็จะเสียบชาร์จไว้ตอนกลางคืน แล้วก็มาดึงปลั๊กออกตอนเช้านะครับ คือถ้าไฟแบตเต็มตรงเนี้ย ไฟตรงนี้จะต้องเป็นสีเขียวนะครับ จะเหลือแต่ไฟสีเขียวไฟเดียว ก็คือแสดงว่าแบตเต็มแล้วนะครับ สำหรับตัวชาร์จตัวนี้จะมีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะครับ อ่า รายละเอียดหลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ